โอเคยัง
โอ้ย โอ้ปิวท่านราคา โอ้ราคาไข่มันปิวเลย
เลือดกู
เฮ้ยปิวเลย
ไปแล้ว ข้าวปิว
ระวังระวังไอ้อูมึงดูหลังคาดูแล้วบ้างไปอุ่นนะ
ออกไปมาได้เลย
โอ้ยโอ้ยออกไปออกไปอันตราย
ค่าได้หนัก
โอ้โห หลังคาบ้านพักกันนะนั่นนะ โอ้ โอ้โห หลังสุดหลังแรกหลังแรกอ่ะบ้านพักหลังแรกไง โอ้โห นี่แหละครับลมแรงๆครับ หลังคาไปเลยครับหลังคาห้องพัก หลังแรกของสภครับ